ถ้าคุณกำลังเลือกที่จะทำสินค้า วันนี้ผมจะบอกครับว่ามันมีสินค้าอยู่ 2 ประเภทนะฮะก็คือ Digital Products กับ Physical Products Product 2 อย่างเนี่ยมันแตกต่างกันนะ แต่มันเป็นสินค้าเหมือนกัน มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันด้วยครับ คุณลองฟังในคลิปนี้นะครับ แล้วคุณจะได้คำตอบครับว่าตัวคุณเหมาะกับสินค้าแบบไหนครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ เดี๋ยวนี้ครับ สินค้าเนี่ยโดยเฉพาะ Digital Product นี่นะครับ บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นลักษณะที่เป็นไฟล์ทำไปแล้วทำแค่ครั้งเดียว บางคนก็อาจจะคิดว่า Digital Product เนี่ยมันสร้าง Passive Income ได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ทำทั้ง2อย่างอยู่ทั้ง Digital แล้วก็ Physical Product นะครับแต่ทีนี้ครับผมอยากจะให้รายละเอียดที่ลึกหน่อยนะครับ คุณจะได้รู้นะครับว่าที่จริงแล้วมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ อย่าบอกว่า Digital Product มีแต่ข้อดีนะ ข้อเสียมันก็เยอะนะครับ แล้วก็อย่าบอกว่า Physical Product เดี๋ยวนี้มีแต่ข้อเสียนะ ไม่ใช่นะฮะ Physical Product ก็ยังมีข้อดีอยู่เยอะอยู่นะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีนะครับว่าสรุป2อย่างนี้มันคืออะไร แล้วข้อดีข้อเสียยังไง แล้วคุณจะเลือกอะไรดีนะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูรายละเอียดที่ชัดเจนเลยครับ ชมได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะมาคุยกันเรื่อง products ซึ่ง products ก็แปลว่าสินค้านะฮะ หรือว่าผลิตภัณฑ์นะครับ ดังนั้นมันจะไม่เกี่ยวข้อง กับการบริการนะ งานบริการจะไม่เกี่ยว ทีนี้อันนี้มันคือเป็นสินค้านะ ทีนี้ physical products นะครับ มันก็จะเป็น สินค้า ที่จับต้องได้ครับ จับต้องได้มีอะไรบ้างฮะ เช่น เสื้อผ้าอย่างเงี้ย นะฮะ เสื้อผ้า รถ นะ รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์นะฮะ มีอะไรอีก สมุดหนังสือพวกนี้นะครับ แชมพูอย่างเงี้ย อาหารอย่างเงี้ยนะฮะ อุปกรณ์ IT อย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้พวกนี้ก็คือเป็นสินค้าที่จับต้องได้นะ ก็คือมันแบบว่าจับแล้วมัน มีผิวให้จับ มีความสูง มีขนาด มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้คือ physical product นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นทางนี้แหละฮะ digital products มันคืออะไร แน่นอนละฮะ สินค้านี้นะครับ มันจับต้องไม่ได้ มันจับต้องไม่ได้ฮะ เช่น อาจจะเป็นพวกสินค้าลิขสิทธิ์ต่างๆนะ มีอะไรบ้าง หนังสืออย่างเงี้ยหนังสือที่เป็น digital นะก็จะเป็นพวกหนังสืออะไรอีบุ๊กอย่างเงี้ยอย่างไอ้ตรงนี้เมื่อกี้ผมก็พูดว่าสมุดหนังสือนะอันนี้เป็นหนังสือที่แบบว่าเป็นเล่มๆนะฮะหนังสือเป็นเล่มๆเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็น physical products นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหนังสือที่เป็น e-book นะที่มันเป็นไฟล์ที่เอาไว้อ่านใน ทางมือถือทางคอมทางแท็บเล็ตเนี่ยไอ้พวกนี้ก็คือจะเป็น digital products นะครับแล้วมีอะไรฮะเป็นพวกรูปภาพนะฮะที่เขาไปถ่ายมานะไปถ่ายมาก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของคนถ่ายนะบางทีถ่ายแล้วเขาโพสต์ลงทางโซเชียลเนี่ยแล้วคุณเอาไปใช้นะฮะถ้าเกิดเขาเจ้าตัวไม่รู้ตัวก็แล้วไปแต่ถ้าเจ้าตัวรู้ตัวนะ แล้วเขามีหลักฐานว่าเขาเป็นคนถ่ายเขาก็เอาเรื่องของคุณได้ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเขาอันนี้ก็คือรูปภาพรูปภาพที่ถ่ายทาง digital นะไม่ใช่แบบว่าเป็นฟิล์มนะถ้าเป็นฟิล์มนี่ก็คือถือว่าเป็น physical product นะมันจับต้องได้นะรูปภาพเนี่ยเป็น ที่ปัจจุบันที่เราถ่ายกันทางมือถือทางกล้อง digital เนี่ยก็เป็นแบบนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นพวกคลิปวิดีโอแบบต่างๆนะฮะบางทีมีสติกเกอร์ด้วยนะบางคนเขาออกแบบสติกเกอร์อะไรฮะสติกเกอร์ลายครับสติกเกอร์ลายที่คุณใช้กันเนี่ยคนออกแบบเนี่ยก็ถือว่า เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับก็เป็นแบบ digital นะฮะบางคนอาจจะไปออกแบบแล้วเป็น ออกแบบเว็บไซต์อย่างเงี้ยนะไอ้พวกเนี้ยนะครับก็จะเป็นพวก digital เหมือนกันนะครับบางคนไปทำแอปพลิเคชันนะฮะอันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ ที่เป็น digital เช่นเดียวกันนะครับซึ่ง บางทีคุณอาจจะสงสัยเอ๊ะบางทีมันคล้ายๆกันนะเนี่ยอย่างถ่ายรูปเนี่ยคลิปวิดีโอเนี่ยเอ๊ะมันยังไงนะฮะที่จริง มันไปแบ่งแยกนะฮะมันไปแบ่งแยกทาง ประสบการณ์ครับให้คุณลองสังเกตนะประสบการณ์ของ Physical Product เนี่ยประสบการณ์มันจะจับต้องได้อย่างเดียวเลยคือยังไงมันก็ต้องจับได้นะบางอย่างก็เหมือนอย่างหนังสือที่ผมบอกเนี่ยหนังสือถ้าเป็นอีบุ๊กมันจับไม่ได้เพราะว่ามันต้องไปเปิดในคอมส่วนอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ที่มันจับต้องไม่ได้นั่นแหละที่จริงมันก็จับต้องไม่ได้แล้วมันจะเป็นให้คุณสังเกตมันจะอยู่ในรูปลักษณะของไฟล์ฮะ พูดคำว่าไฟล์เนี่ยนะคุณอาจจะพอเข้าใจแล้วนะคือไฟล์มันก็จะมีนามสกุลต่างๆถูกไหมบางที .exe .jpg .png อย่างเงี้ยถ้าเป็นรูปภาพนะ .mov .mp4 อย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นเพลงก็เป็น .mp mp3 เนี่ย .mp3 เงี้ยนะฮะก็คือมันจะเป็นรูปลักษณะของไฟล์ที่มัน จับต้องไม่ได้นะครับซึ่งไฟล์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเปิดที่ไหนฮะก็เปิดทางคอมเนี่ยฮะ เปิดทางมือถืออย่างเงี้ย เปิดทางแท็บเล็ตต่างๆนะ iPad อะไรพวกเนี้ยนะฮะ หรือว่าอาจจะไปเปิดที่อุปกรณ์ IT ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็พวกทีวีก็เปิดได้ใช่ไหม วิทยุก็ยังเปิดได้เลย ถ้าเกิดคุณสามารถเสียบพวก thumb drive นะหรือ USB drive เข้าไป มันก็อ่านได้แล้วนี่ไอ้พวก อุปกรณ์สมัยใหม่พวกนี้มันก็จะเป็น อุปกรณ์ digital ทั้งหมดแล้วนะครับนี่แหละครับที่คุณจะแบ่งได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกบางทีมันเป็นได้ทั้งสองทาง ทีนี้โอเคคุณน่าจะพอรู้แล้วนะครับว่า physical products คืออะไร แล้วก็ digital products มันคืออะไรนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปบอกครับว่า ข้อดีข้อเสียของทั้งสองอย่างเนี่ย มันเป็นอะไรบ้าง ซึ่งคุณจะ ได้เลือกได้นะ ว่าคุณจะทำ physical product หรือว่า digital products มากกว่ากันนะ physical product นะครับ ข้อดีของมันก็คือปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะเป็นสินค้า ที่ ไม่ต้อง ใช้ทักษะเฉพาะทางฮะ ทักษะหรือความรู้เฉพาะทาง ส่วนถ้าเป็น digital product มันเป็นไงฮะ มัน จากข้อดีของตรงนี้มันก็จะกลายเป็นข้อเสียตรงนี้นะครับก็คือ มันจะต้องมีทักษะเฉพาะทาง ทักษะหรือความรู้เฉพาะทางนะฮะ ก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ไง นะครับเช่นคุณจะทำหนังสือคุณจะเขียนหนังสืออย่างเงี้ยนะฮะปกติแล้วมันก็ต้องมีทักษะที่ว่าคุณต้องมีความรู้เรื่องที่คุณจะเขียนเนี่ยถึงแม้จะเป็นบางทีมันเป็นนิยายอย่างเงี้ยนะ คุณก็ต้องมีทักษะ เกี่ยวกับจินตนาการทางด้านนิยายที่คุณจะเขียนออกมานะครับปกติคนทั่วไปที่เขียนนิยายไม่เป็นมันก็เยอะแยะถูกไหมดังนั้นไอ้ความที่เป็นเฉพาะทางนี่แหละมันก็คือข้อเสียของมันเพราะว่า คนที่แบบเฉยๆอ่ะไม่ค่อยมีความรู้เฉพาะทางอะไรเท่าไหร่นะก็มันจะทำไม่ได้นะมันจะทำยากนะฮะทีเนี้ย ทักษะความรู้มันจะเฉพาะทางนะฮะ ต่อไปครับ ข้อดี นะเรามาดูข้อดีของ Physical Product อีกนะครับมันก็จะมีว่าเป็นสินค้าที่ มีความต้องการทั่วไปอยู่แล้วไง เพราะของมันจับต้องได้อะก็อย่างเช่นของปัจจัย4เนี่ยจับต้องได้ไหมฮะ มีอะไรอาหารอย่างเงี้ยจับต้องได้ไหม เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคพวกนี้จับต้องได้หมดนะ รวมทั้งมือถือเนี่ยคอมพิวเตอร์ ถึงแม้มันจะเป็น อุปกรณ์ digital นะแต่ว่า มันจะต้องมีการจับต้องได้ไง ดังนั้นอะไรที่มันจับต้องได้เนี่ยคนจะรู้สึกว่าเมื่อซื้อไปแล้วมันจะได้สินค้าถูกไหมมันคือได้อะไรเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวเป็นทรัพย์สินได้นะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นข้อเสียของ digital ก็คือ มันเป็นสินค้า ที่ นอกเหนือจากความต้องการปกตินะ นอกเหนือจากความต้องการปกติประมาณว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ขาด ของพวกเนี้ยมันก็อยู่ได้ไม่ตายว่าง่ายๆนะก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกมันมีอะไรบ้างนะครับบางทีมีหนังสืออย่างเงี้ยโอเคมันประดับความรู้ถูกไหมแต่ไม่อ่านหนังสือ มันตายไหมมันก็ไม่ตายนะ <laughs> ไม่อ่านหนังสือมันก็ไม่ตายนะโอเคมันเพิ่มความรู้แต่มันไม่รู้ก็ไม่ตายแต่ว่าขาดอาหารก็จะตายนะขาดที่อยู่อาศัยมันก็จะตาย นะขาดเครื่องนุ่งห่มมันก็ล่อนจ้อนถูกไหมอยู่ในสังคมไม่ได้ขาดยาก็ตายเหมือนกันถูกไหมแต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็ไม่ใช่สติกเกอร์ไลน์อย่างเงี้ย คุณไม่ใช้ได้ไหมอ่ะ ไม่ใช้ก็ได้นะสติกเกอร์ไลน์นะฮะ รูปภาพ นะฮะรูปภาพบางครั้งบางงานมันก็จำเป็นต้องใช้แต่ว่า มันไม่ใช้ก็ไม่ตายถูกไหมหรือว่าบางที อาจจะไปทำเองก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันนอกเหนือจากความต้องการปกติไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ไป มีส่วนที่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นชีวิตมันรู้สึกชีวิตมันสะดวกสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ มีข้อดีของมันแหละนะแต่เดี๋ยวผมพูดข้อดีตรงนี้มันจะเป็นข้อเสียตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้ถ้าเกิด Physical Product ข้อดีของมันนะอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้ามีโอกาสซื้อซ้ำครับซื้อซ้ำสูงนะสูงกว่านะฮะแน่นอนทางนี้ก็มีโอกาส ซื้อซ้ำต่ำมากมันแล้วแต่ประเภทสินค้านะฮะก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ ของปัจจัย4ก็ซื้อแล้วก็ซื้ออีกได้ถูกไหม ซื้อแล้วอาหารมันก็กินอยู่ทุกวันวันละ3มื้อ4มื้อ5มื้อแล้วแต่คนถูกไหมฮะ เสื้อผ้าก็ซื้อบ่อยๆนะครับแต่ว่าของที่เป็น digital เนี่ยบางทีอย่างที่ผมบอกข้อที่2นี่บางทีมันเกินความต้องการบางทีไม่ได้ซื้อนะแต่ว่า บางทีมันก็ซื้อซ้ำแต่ว่ามันน้อยมากๆเลยที่จะมีโอกาสที่ซื้อซ้ำของเดิมนะบางทีหนังสืออย่างเงี้ย หรือว่าบางทีเป็นคอร์สนะฮะคอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยนะฮะคอร์สออนไลน์ที่สอนในด้านต่างๆความรู้ด้านต่างๆเนี่ยนะ ซื้อปกติซื้อครั้งเดียวใครจะไปซื้อ2ครั้งถูกไหมถ้ามันในคอร์สเดียวกันนะฮะมันจะต่างจาก Physical Product ที่สามารถซื้อซ้ำๆซ้ำๆได้นะครับเนี่ยแหละครับก็คือข้อดีของ Physical ก็กลายเป็นข้อเสียของ Digital นะครับทีนี้ผมจะมาลองพูดข้อดีของ Digital บ้างนะครับ Digital มันดียังไงฮะ ปกติแล้วมักจะทำครั้งเดียวครับ มันจะเสียเวลาเหนื่อยแค่ครั้งเดียว นะฮะก็อย่างเช่นทำอะไรล่ะอย่างสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยเขาทำครั้งเดียวถ้าเกิดมีคนโหลดไปนะเขาก็ได้เงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงแม้ว่าบางครั้งมันไม่ได้เยอะมากแต่มันก็ครั้งเดียวไง นะยิ่ง ยิ่งคนดาวน์โหลดเยอะก็คือหมายถึงว่าก็เหมือนแบบเป็นกำไรอย่างเดียวแล้วอะนะฮะแต่ว่าข้อเสียของก็กลายเป็นข้อเสียของ physical ก็คืออะไรฮะ ก็คือขายทุกครั้งนะฮะ จะมีต้นทุนทุกครั้งไง ก็เหมือนอาหารใช่ไหมคุณจะขายครั้งนี้คุณก็ต้องมีต้นทุนวัตถุดิบอาหารนะครับเสื้อผ้าคุณก็ต้องมีต้นทุนที่เป็นผ้าใช่ไหมฮะเนี่ยส่วนใหญ่ มันถึงแม้เป็นหนังสือนะ หนังสือที่เป็น physical นะครับคุณขายไปได้ 1,000 เล่ม แล้วมันหมดคุณจะพิมพ์ใหม่ คุณก็ต้องสต็อกอีกนะคุณจะต้องมีต้นทุนทุกครั้งนะครับส่วนถ้าเป็นอีบุ๊กก็ทำครั้งเดียวแล้วก็ขายไปได้ตลอดเนี่ยแหละฮะก็คือ ข้อดีของมันของ digital ก็กลายเป็นข้อเสียของ physical นั่นเอง แน่นอนครับข้อดีของมันเมื่อมันทำครั้งเดียวก็หมายความว่า ต้นทุนมันก็ต่ำ ถูกไหม ต้นทุนมันก็ต่ำกว่าแน่นอนอันนี้ก็กลายเป็นว่าต้นทุนก็ต้องสูงกว่า ฮะ ยิ่งขายเยอะนะครับต้นทุนมันก็บวกบวกไปเรื่อยๆอันนี้ยิ่งขายเยอะถ้าเป็น digital ยิ่งขายเยอะยิ่งกำไร เน้นๆเลยนะครับพอมันต้นทุนต่ำ มันก็เกิดอะไรขึ้นครับ กำไรมันก็สูงไปด้วยนะฮะทางข้อเสียของ physical ก็คือกำไรมันต่ำกว่าแน่นอนแหละ สมมติว่าทาง Physical Product นี่ขายสักประมาณ ของอะไรดี สมมุติว่าเป็น gadget อะไรสักอย่างนะ gadget หรือว่าอุปกรณ์ IT อะไรสักอย่างที่ขายสัก 1,000 บาท แต่ว่า Digital Product ก็ขาย 1,000 บาทเหมือนกันนะครับแต่ว่า 1,000 บาทของ Physical Product เนี่ยต้นทุนอาจจะมาประมาณสัก 700 800นะ700 800 บาท ดังนั้นกำไรก็แค่ประมาณ 200-300 บาท แต่ digital เนี่ยคือทำครั้งเดียวเสร็จปุ๊บ เมื่อขายไปปุ๊บ มันก็เหมือนว่าขาย 1,000 ก็เหมือนกับว่ากำไร 1,000 นะนอกจากว่าจะมีการบริหาร มีพนักงานมีอะไรก็หักไป แต่ว่าต้นทุนของมันจริงๆ มันก็ไม่มีแล้วไงนะฮะทีเนี้ย คุณเห็นอย่างนี้แล้ว ซึ่ง มันจะดูเหมือนว่าโอ้อย่างนี้ digital มันก็แบบว่า น่าเล่นกว่าเยอะนะคนเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันก็เลยมักจะ ให้ความสำคัญกับทาง digital product ไปเยอะนะครับเพราะว่ามันเหมือนอะไรฮะที่จริงมันก็เหมือนแบบ ข้อ 4 เพิ่มอีกนะก็คือเหมือน passive income เนี่ย passive income มันหมายความว่าไงก็คือเหมือนกับ รายได้ที่แบบว่า รายได้ โดยไม่ต้องทำงานไงถ้าแปลเนี่ยนะรายได้ที่มีรายได้โดยไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องทำงานเพิ่มทำแค่ครั้งเดียวนะครับแต่อันเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะของเป็น active เนี่ยมันจะเป็น active income คำมันก็ตรงข้ามกันนั่นแหละก็คือรายได้ที่ต้องทำงาน ที่จริงแล้วเนี่ยคนผมว่าถ้าคุณดูมาถึงตรงเนี้ยคุณก็บางคนนะอาจจะบอกว่าเอ้ยก็รู้อยู่แล้วไงดังนั้นก็เลย สนใจไปที่ digital product มากกว่าไงคนในยุคปัจจุบันไงแต่คุณรู้ไหมฮะผมเองนะ ทำทั้งสองอย่างอยู่นะครับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้รู้แล้วก็ดูอย่างเงี้ยแล้วก็หลังๆมาคนก็มาทำอะไรที่มันเป็น digital product เยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่สุดท้าย ไม่สำเร็จฮะและเจ๊งไปกันเยอะนะครับแล้วสุดท้ายก็ต้องกลับมาทำ Physical Products เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าการตลาดครับ คุณบอกว่าคุณเขียนหนังสือมาแล้วคุณบอกว่าคุณออกคอร์สออนไลน์มาแล้วคุณบอกว่าคุณทำสติกเกอร์ออกมาแล้วนะสติกเกอร์ไลน์นะคุณบอกว่าคุณไปทำรูปภาพเนี่ยถ่ายรูปสวยๆคุณฝีมือดีมากนะหรือว่าคุณไปถ่ายคลิปวิดีโอที่แบบว่าเอาไว้เป็น ศัพท์ของเขาจะเรียกว่าเป็น footage นะเป็น footage ให้กับคนอื่นนะคนอื่นสามารถดาวน์โหลดไปใช้แล้วก็เสียค่าบริการรายเดือนบ้างหรือว่า เสียค่าบริการ จาก footage อันนั้นเป็นครั้งครั้งนะมันจะมีเว็บไซต์ที่ให้ดาวน์โหลดพวกนี้ไง นะฮะพวกนี้ฮะคือมันเหมือนทำครั้งเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้ไม่ว่าเป็นหนังสือคอร์สออนไลน์รูปภาพหรือว่าจะเป็นสติกเกอร์ไลน์นะครับหรือว่าคลิปวิดีโอ footage ต่างๆมันขายไม่ได้นะมันขายไม่ได้หมายความว่าไงฮะคุณทำมานะคุณเสียเวลานะ ปกติแล้วเนี่ย digital product เนี่ยข้อเสียของมันก็คือมันใช้เวลานานนะตอนที่จะเริ่มใช้เวลานานในการผลิตฮะหนังสือเล่มหนึ่งไม่ได้บอกว่าทำแค่เดือนเดียวเสร็จนะส่วนใหญ่ เขียนหนังสือกันเป็นปี2ปี3ปีกว่าจะเสร็จนะฮะเล่มหนึ่ง นะครับถ้าแบบว่าหนังสือที่มีคุณภาพนะไม่ได้แบบว่าหนังสือที่บอกว่าเขียนแบบไม่กี่เดือนแล้วก็เอาออกมาส่วนใหญ่มันก็หาคุณภาพได้ยากนะครับหรือว่ารูปภาพอีกกว่าคุณจะรวบรวมรูปภาพได้ทีหลายร้อยหลายพันรูปบางทีอาจต้องใช้เวลาหลายปีเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายแล้ว นะครับ เนี่ย ทำการตลาดไม่เป็น นะฮะใครจะซื้อฮะ หนังสือเยอะมากนะที่คนเขียนอุตส่าห์เขียนออกมาใช้เวลาตั้งนานเอาวางขายปุ๊บมันขายไม่ได้ไงเพราะทำการตลาดในการขายหนังสือไม่เป็นไงนะฮะทำคอร์สออกมานะครับคิดว่าเอ้ยไม่คิดคอร์สก็คิดไม่แพงก็ได้บางคนขาย299 399เอาไปลงขายตาม พวกที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนจุดรวมขายคอร์สที่เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะแล้วเขาขายไม่ได้นะหรือว่าขายไปได้แค่ คน2คน3คนซื้ออย่างเงี้ยแล้วมันได้อะไรฮะมันก็ไม่ได้อะไรไง คือก็เจ๊งไงนะฮะก็คือเจ๊งไงนะฮะซึ่งมันแตกต่างจาก physical product นะครับ physical product เนี่ยจะใช้เวลาในการผลิตเนี่ยไม่นานเลยบางทีแบบว่า โรงงานไหนที่เขามีของอยู่แล้วอย่างสมมติคุณทำเสื้อผ้านะคุณทำขนมเนี่ยเขาผลิตอยู่แล้วคุณก็มาแค่เอามาขายเลยนะบางทีแบบแค่เป็นตัวแทนไม่ต้องทำแบรนด์ของตัวเองก็ได้เป็นแค่ตัวแทนแล้วก็ไปขายก็ได้เงินเลยนะบางทีโพสต์ขายวันนี้คุณได้เงินเลยบางทีเป็นหลักพันในวันนี้เลย แต่ว่าพวกเนี้ยกว่าจะทำเสร็จเป็นปีๆ แล้วเมื่อไหร่จะได้ทำนะฮะโอเคบางคนวาดสติกเกอร์ลายเก่งอาจจะใช้เวลาสักเดือนหนึ่งนะฮะแต่เอาไปลงขายแล้วคนไม่ซื้อ <laughs> มันก็ไม่ได้อะไรไงนะฮะดังนั้น physical product เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนที่ผมบอกตั้งแต่เมื่อกี้ก็คือมันเป็นความต้องการทั่วไปอะนะที่มันมีคนอยากได้อยู่แล้วอยากซื้ออยู่แล้วนะฮะมันก็ค่อนข้างจะขายง่ายกว่า แต่แน่นอนแหละ physical product เองนะครับมันก็ต้อง มีการตลาดเช่นเดียวกันแต่ว่าการทำการตลาดของ physical product เนี่ย มันจะง่าย กว่า นะฮะมันจะง่ายกว่าซึ่งโอเคนอกจากว่าคุณไปทำแบรนด์ของตัวเองสินค้าของคุณใหม่สุดๆไอ้พวกเนี้ยมันก็อาจจะทำยากนะฮะแต่โดยรวมแล้วมันจะทำง่ายกว่านะฮะดังนั้นพวก Digital Product เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันมีความยากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคุณต้องทำให้คนรู้จักคุณด้วยบางทีนะหนังสืออย่างเงี้ยบางทีคุณออกมาคุณ no name นะเป็น no name หรือว่านิรนามนะฮะคนไม่รู้จักแล้วคุณอยู่ดีออกมาแล้วก็ มันไม่เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างเงี้ยก็ขายไม่ได้นะฮะ นอกจากว่าตอนนั้นเรื่องที่คุณนำเสนอเช่นคุณเขียนหนังสือเนี่ยแล้วแบบว่าคนกำลังต้องการพอดีแล้วคนไม่มีใครออกหนังสือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือว่าออกกันแค่คน2คน3คนอย่างเงี้ยมันก็แน่นอนคุณก็มีโอกาสขายแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนก็เขียนหนังสือเยอะไงก็อย่างที่ผมบอกฮะ <laughs> คนก็มาเห็นเรื่อง Digital Products เนี่ยมันมีความสำคัญมากขึ้นนะครับเพราะดูแต่ข้อดีของมันนะครับดูแต่ข้อดีของมันและก็ข้อเสียเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่เข้าใจตรงนี้ฮะว่าโอ้ยทำออกมาแล้วคุณทำการตลาดไม่เป็นคุณก็ขายไม่ได้นะ สิ่งเนี่ยแหละครับที่คนไม่รู้นะฮะดังนั้น ผมเองเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยผมทำทั้งสองอย่างนะมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันเหมือนที่ผมบอกนี่ไงนะฮะ physical product บางทีแบบว่ามันไปเรื่อยๆไงมันขายได้เรื่อยๆนะฮะถึงแม้มันกำไรน้อยแต่มันขายได้เรื่อยๆไง <laughs> อย่างที่ผมบอกนะ ให้คุณสังเกตนะอะไรที่มันกำไรน้อยเนี่ยแต่ถ้ามันไปคูณกับจำนวนมากมันหมายความว่าไงฮะ สมมุติว่ากำไร10 บาท นะแต่คุณขายได้ 10,000 นะ 10,000 ชิ้นก็คือ 100,000 ถูกไหม ก็หมายความว่าไงกำไรน้อยแต่จำนวนมากก็คือก็เท่ากับว่าคุณก็กำไรมากเหมือนกันไง นะฮะแต่ทางนี้ Digital Product ครับกำไรมากฮะพอต้นทุนต่ำถูกไหมทำครั้งเดียวไงแต่คูณมาคูณด้วยจำนวนที่น้อยอ่ะขายน้อยๆขายได้แค่ไม่กี่คนหลักหน่วยหลักสิบเงี้ยไม่กี่คนหรือว่าไม่กี่สิบคน สุดท้ายเท่าไหร่ฮะ ก็คือกำไรก็กลายเป็นน้อยนั่นเองกำไรมากคูณจำนวนน้อยขายน้อยก็คือกำไรน้อยนะครับบางทีคูณจำนวนศูนย์ด้วยซ้ำทำออกมาไม่มีคนซื้อเลยคูณจำนวนคือศูนย์ก็คือไม่มีกำไรเลยนะฮะ ทีเนี้ยแต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้ยผมหรือว่าหนูหรือว่าดิฉันเนี่ยทำการตลาดเก่งแหละนะเดี๋ยวทำหนังสือออกมาปุ๊บฉันก็โพสต์ทาง Facebook เดี๋ยวเขาคนซื้อเองนะ ก็ได้ฮะ หรือว่าสติกเกอร์ไลน์คุณบอกว่าโอ้ผมอยู่ทางสมาคมอะไรไม่รู้แหละนะแล้วก็มีคนรู้จักผมเยอะเดี๋ยวผมโพสต์ไปเดี๋ยวเขาก็ไปดาวน์โหลดกันเองแหละนะหรือว่าคุณ มี FC อยู่แล้วโอ้แน่นอนแล้วคุณมี FC มีแฟนคลับอยู่แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะขายได้นั่นเองนะครับเนี่ยแหละฮะก็ลองเลือกกันดูครับว่าคุณจะทำด้านไหนแต่ผมแนะนำว่าถ้าคุณทำด้าน digital product อยู่แล้วนะผมก็แนะนำว่าสุดท้ายคุณก็ต้องทำ physical product ด้วยนะครับเพราะว่า digital มันก็มีข้อเสียของมันอย่างที่ผมบอกนะแล้วมันก็ซื้อซ้ำไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำ physical product อยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ไปได้ดีนะคุณจะมาทำทาง Digital Product ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็อย่างว่าทำครั้งเดียวนะคุณทำทาง Physical Product คุณอาจจะพอมีเงินอยู่บ้างแล้วอ่ะคุณก็เอาเวลาที่เหลือมาลองทำตรงนี้ถ้ามันไม่สำเร็จก็ช่างมันแต่ถ้ามันทำสำเร็จแล้วคุณศึกษาวิธีทำการตลาดเกี่ยวกับ Digital Product ได้นะฮะ มันก็โอเคคุณก็ทำได้ทั้งสองอย่างนะฮะก็ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นไงครับผมว่าน่าจะเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็รู้ข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างมากขึ้นนะฮะทีนี้คุณก็เลือกดูนะครับแต่ที่สังเกตนะครับคุณจะเห็นแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทาง Physical Product หรือว่า Digital Product นะครับ คุณจะต้องทำการตลาดให้เป็นนะครับซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมันทำการตลาดแตกต่างกันนะครับแล้วก็ Digital Product เนี่ยค่อนข้างจะทำยากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าบางทีมันจะต้องใช้ความน่าเชื่อถือนะครับ บางทีคุณจะต้องแบบว่า คุณรู้ด้านนั้นโดยเฉพาะนะบางทีคุณเขียนหนังสือด้านไหน นะคนจะตามคุณไปคนจะต้องรู้ว่าเอ๊ะคุณเก่งด้านนี้จริงหรือเปล่าคุณจะออกคอร์สนะคอร์สออนไลน์หรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าคอร์สที่คุณออกคุณเก่งด้านนั้นจริงๆนะครับหรือว่าอะไรก็ตามแหละนะครับที่เป็นดิจิทัลนะครับดังนั้นเรื่องการตลาดนะฮะก็อย่าลืม WBL นะครับก็คือย่อมาจากวรัทภพ Business Learning เป็นสถาบันการเรียนรู้การทำธุรกิจของผมเองซึ่งโดยเฉพาะการตลาดนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปเยอะนะฮะที่จริงแล้วใจความสำคัญเนี่ยเนื้อหาสำคัญของการตลาดมันก็ยังคล้ายๆเดิมนะแต่ด้วยโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วนะครับทุกอย่างมาอยู่แค่หน้าจอมือถือนะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นคุณไปใช้ความคิดการตลาดแบบเดิมๆมันจะสำเร็จยากนะครับผมก็จะมีกลยุทธ์การตลาดต่างๆโดยเฉพาะเหมือนเสื้อผมเนี่ยฮะ War Getting เป็นกลยุทธ์สงครามการตลาดลิขสิทธิ์เฉพาะของผมเองแต่เพียงผู้เดียวนะครับซึ่งมันเป็นเนื้อหาที่ผมปลุกปั้นขึ้นมานะครับซึ่งมีหลายอย่างนะครับที่สามารถนำ Warketing ไปปรับใช้ได้นะครับถ้าสนใจนะฮะตอนนี้ WBL ก็ยังสมัครสมาชิกฟรีอยู่สามารถแอดไลน์ @วรัทภพนะครับมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะและอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนสำคัญมากเพราะว่าผมมีวิดีโอทุกวันนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้คลิปจบลงเท่านี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ